สวัสดีครับชาว SEED ทุกท่านเลยนะฮะเห็นผมดีเจอ้วนอย่างนี้นะครับต้องมีศิลปินนะครับมาเยี่ยมคลื่น SEED 97.5 FM ของเราอย่างแน่นอนนะครับซึ่งตอนนี้เขามีข่าวดีมาฝากด้วยนะฮะแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมอาจจะรู้สึกตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าเป็นศิลปินที่ผมชอบมากมาตั้งแต่ยังเด็กอยู่เลยนะฮะ ตอนนี้เริ่มหนีด้วยสวัสดีเลยกันครับสวัสดีครับพี่ส้ม Ammara นั่นเองครับ
สวัสดีค่ะ ชอบมากแต่ยังเด็กแปลว่าอะไร
เฮ้ยชอบจริงผมชอบมาก
แปลว่าโตแล้วไม่ชอบ
ชอบอยู่ชอบอยู่ชอบมาตลอดเพื่อนผมเองที่อยู่ในกลุ่มก็ชอบมากเพราะอย่างหนึ่งพี่เป็นคนที่สวย
โอเคขอบคุณมากค่ะ
แล้วผมเป็นคนที่ชอบผู้หญิงที่มีรอยสักฮะ
พี่โสด
นะฮะ <laughs> นะฮะนี่เดี๋ยวไปเคลียร์กันหลังไมค์แล้วกันถึงวันนี้ดีกว่าตอนนี้พี่ส้มมาอะไรมาฝากชาว SEED บ้างครับ
ก็วันนี้มีซิงเกิลใหม่ค่ะชื่อเพลงสิ่งที่หวังค่ะเพลงสิ่งที่หวังเนี่ยแต่งขึ้นมาเพื่อจะมาขอร้อง
ครับ
ว่าขอให้ช่วยบริจาคไปที่มูลนิธิเด็กที่ป่วยเป็นโรครูมาตอยด์นิดนึงค่ะ
ครับ เอาพูดถึงโรครูมาตอยด์ดีกว่าทำไมถึงต้องเป็นโรครูมาตอยด์อะพี่
ทำไมถึงต้องเป็นโรครูมาตอยด์เหรอหมายถึงว่าทำไมเขาถึงเป็นหรือทำไมเราถึงไปช่วยเขา
อืม ทำไม เราถึงไปช่วยเขา
อ่ะคือ เอาตอบได้ทั้งสองอันคือทำไมเขาถึงเป็นเพราะว่ามันคืออาการของ
ครับ
พวกข้อเสื่อมข้ออักเสบอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งบางคนเป็นตั้งแต่เกิดหรือบางคนที่เกิดแล้วก็เพิ่งจะมาเป็นหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุอะไรบางอย่างแล้วมัน
ครับ อืม
คนบางมันจะบางทีเรารักษาได้แต่บางทีมัน ร่างกายของคนเนี่ยบางคนรักษาไม่ได้
อืม ครับผม
มันจึงต้องมีมูลนิธิอันเนี้ยก่อตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือเขาแล้วเหตุที่เราต้องไปช่วยเขาก็เพราะว่าแขนขาเรายังใช้ได้อยู่เราเต้นได้อยู่เลยแบบว่าเรายังสนุกกับชีวิตได้อยู่
ครับ อ่า ครับ
นะคะแล้วก็ขอให้เห็นใจคนที่เขาไม่สนุกแล้วอ่ะคือเขาไม่สนุกแล้วคิดดูเด็กแบบว่า
ครับ
5-6 ขวบกำลังวิ่งไล่เตะเพื่อนอยู่ดีๆแล้วแบบว่าอยู่ๆแบบ ทำอะไรไม่ได้แล้วชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับ
มันเศร้านะ
ครับผม
แล้วก็ทางที่มูลนิธิค่ะคุณหมอฝากมาบอกว่าสำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าพี่น้องที่สังเกตอาการของ
ครับ
น้องๆที่ยังตัวเล็กๆอยู่อะ
ครับ
ว่ามีอาการอย่างนี้เนี่ยอาการแบบว่าเริ่มขยับแล้วแบบร้องหรืออะไรหรือแบบมีปัญหาเกี่ยวกับการขยับร่างกายอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้รีบไปเช็คดูเพราะว่าถ้าเกิดว่าค้นพบเร็วว่าเป็นโรคนี้เนี่ยสามารถรักษาหายขาดได้
อืม ครับ ฮะ อ่า
คือโตค่อยๆโตแล้วรักษาได้อะไรอย่างเงี้ย
ถือว่าเพลงนี้ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งในการต่อยอดความช่วยเหลือนั่นเอง
ใช่ค่ะก็คือเพลงนี้เป็นเหมือนใบเบิกทางให้เข้ามาได้เจอกับ
นะครับ
ทางคลื่นวิทยุแล้วก็ทางดีเจว่าขอฝากความช่วยเหลือนิดนึง
ครับ
ว่าทุกครั้งที่ช่วยเปิดเพลงนี้เนี่ยขอฝากว่าให้ช่วยพูดว่า ส่งกำลังใจหรือว่าความช่วยเหลือไปที่มูลนิธิด้วยเดี๋ยวจะมีข้อมูลให้นะคะว่ามูลนิธิเด็กเนี่ยที่ป่วยเป็นโรครูมาตอยด์เนี่ยเลขบัญชีอะไรเบอร์โทรอะไรสามารถไปเยี่ยมน้องได้ยังไงไปดูแลน้องได้ยังไงบ้าง
อ่า ครับ อ่า ครับ ครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือนะฮะแต่ถ้าพูดผมอยากพูดถึงเกี่ยวเรื่องแนวเพลงดีกว่าแนวเพลงนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่
อย่างนี้ ป๊อปร็อก
ป๊อปร็อกเลย
ป๊อปร็อก
เออปกติยังไม่เคยเห็นเลยนะ
ก็ถือเป็นโอกาสดีของเราที่อยู่ๆก็ได้มาทำเพลงแนวที่ ไม่เคยมีคนอื่นได้ฟังคือส้มเป็นคนชอบเพลงในทุกแนว
เออ ครับ ครับ
บางทีบางคอนเสิร์ตเล่นเป็นแจ๊สด้วยซ้ำ
อืมอืม
แต่ก็ดีอ่ะคือเราก็อยากทำในสิ่งที่เราไม่ค่อยได้ทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับผม อ่ะพูดถึง MV ดีกว่าชาว SEED จะได้ติดตามกันเมื่อไหร่ครับพี่
MV มาแล้ว
มาแล้วด้วย
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้นะฮะ
MV ในตัว MV เนี่ยถ้าเกิดพูดถึงเพลงสิ่งที่หวังนะคะก็คือส้มก็จะเปรียบเทียบคนทุกคนเลยที่กำลังพยายามสร้างความหวังของตัวเองให้เป็นจริงขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาโอลิมปิกนักมวยดีเจ
ครับผม อ่า ครับ ทุกคนก็จะมีความฝันความหวังอยู่อ่า
ทุกคนก็จะมีความฝันในบางอย่างอะไรเงี้ยค่ะก็คือบอกว่าทำต่อไปเถอะน้อง
เออ
เดี๋ยวดีเอง <laughs> อย่า
น่านะฮะไม่หยุดเดินสู้ต่อไปเรื่อยๆแล้วกัน
หยุดยั้ง
ครับผมอ่ะสุดท้ายแล้วถ้าอยากให้พี่ส้มนะครับฝากผลงานนะฮะแล้วก็ช่องทางการติดต่อด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะก็ถ้าติดต่อส้มนะคะ ได้ทุกเรื่องยกเว้นยืมเงินนะคะ
อันไหน <laughs> เอ
<laughs> ขอคิดนิดหนึ่งติดต่อได้ที่
อ
Facebook ค่ะ facebook.com/somrastaqueen นะคะสะกด ZOMRASTAQUEEN นะคะแต่ถ้าเกิดจะชวนกินข้าวดูหนังเนี่ยเดี๋ยวหลังไมค์ค่ะ
ครับ เออนะฮะเกือบจะให้ไลน์แล้วถ้าเกิดมีเวลานิดนึงนะเกือบหลุดแล้วนะโอเคครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่ส้มด้วยนะครับขอบคุณครับ
นะ <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
และวันนี้ยังมีหนทาง ยังมีลมหายใจ จะบินสูงขึ้นไป บนฟ้า สิ่งที่หวังคงยังไม่ไกล ดวงตะวันระบายขอบฟ้าข้างหน้า คือดินแดนแห่งความหวัง